โลกในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้มีองค์ความรู้วิทยาศาสตร์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ฟิสิกส์ควอนตัม ดี เอ็น เอ การถอดรหัสพันธุกรรม และชีววิทยาวิวัฒนาการเป็นต้น ซึ่งวิทยาการเหล่านี้มีกรอบความคิดและเทคนิคการวิจัยในรูปแบบที่จินตนาการของคนทั่วไปคิดไม่ถึงแต่ถ้าพิจารณาในประเด็นความประหลาดในแนวเหลือเชื่อแล้ว เราก็อาจจะนับได้ว่าวิชาที่มหัศจรรย์ที่สุดก็คือฟิสิกส์ควอนตัม เพราะนักฟิสิกส์ได้พบว่าในความพยายามจะเข้าใจในสิ่งที่เล็กที่สุดในธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง นักฟิสิกส์ต้องกลับไปทบทวนความหมายของคำว่าความจริง ตำแหน่ง ความเร็ว ซึ่งล้วนเป็นคำที่ใช้กันในชีวิตทั่วไป เพราะคำเหล่านี้ไม่สามารถนำมาใช้ในฟิสิกส์ควอนตัมได้อย่างปราศจากความคลุมเครือ ฟิสิกส์ควอนตัมถือกำเนิดจากความพยายามที่จะอธิบายธรรมชาติของอะตอม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยอยู่ในความสนใจของคนทั่วไป แต่ถ้าปราศจากวิชานี้ ความก้าวหน้าต่างๆทางเทคโนโลยี เคมี ชีววิทยา แพทย์ วิศวกรรมศาสตร์ อิเล็กทรอนิกส์ ก็จะไม่อุบัติขึ้น เพราะฟิสิกส์ควอนตัมได้ทำให้โลกก้าวเข้าสู่ยุคคอมพิวเตอร์และยุคสารสนเทศ ซึ่งมีบทบาทมากในการทำให้อารยธรรมของโลกเปลี่ยนแปลงดังที่ปรากฏอยู่ในทุกวันนี้และจะยิ่งเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไปอีกในอนาคต ในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีแรกที่ฟิสิกส์ควอนตัมถือกำเนิด เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กรอบความคิดเรื่องควอนตัมของพลังค์ได้ทำให้นักฟิสิกส์ทุกคนสับสนมาก เพราะเป็นความคิดที่ขัดแย้งกับทฤษฎีกลศาสตร์ของนิวตัน และทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์ ที่ได้ใช้กันมาอย่างได้ผลเป็นเวลานานกว่า สองร้อย ปีแต่ภายในเวลาเพียง สาม ปี คือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ฟิสิกส์ควอนตัมก็ได้ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการ เมื่อเวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก แอร์วิน ชเรดิงเงอร์ และแม็กซ์ บอร์น ประสบความสำเร็จในการวางรากฐานของวิชานี้อย่างเป็นรูปธรรม ในกลศาสตร์ควอนตัมแสดงถึงความจริงที่ว่า แสงและสสารแสดงพฤติกรรมของทั้งคลื่นและอนุภาค ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สิ่งนี้เรียกว่าทวิภาคของคลื่นอนุภาคการศึกษาว่าแสงมีพฤติกรรมเป็นคลื่นหรืออนุภาคย้อนไปถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในยุคนั้นนักฟิสิกส์ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับทฤษฎีแสงของนิวตัน ที่เชื่อว่าแสงประกอบขึ้นด้วยอนุภาคเล็กๆที่เรียกว่าคอร์พัสเคิล ซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่าโฟตอน อีก สองร้อย กว่าปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ไอน์สไตน์เป็นผู้ยืนยันว่าแสงเป็นกลุ่มของอนุภาคที่มีพลังงานจากการอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก ฟิสิกส์ควอนตัมเป็นเรื่องแปลก อย่างน้อยก็แปลกสำหรับเรา มันไม่ใช่กฎที่เราคุ้นเคยสักเท่าไหร่ เนื่องจากกฎของโลกควอนตัมควบคุมวิธีการทำงานของโลกในระดับอะตอมและอนุภาคย่อย ตามหลักฟิสิกส์ควอนตัมหน่วยโครงสร้างพื้นฐานของสสารสามารถอยู่ในหลายตำแหน่งหรือในสถานะที่แตกต่างกันในเวลาเดียวกัน ความสามารถพิเศษของอนุภาคควอนตัมนี้เราเรียกว่าการซ้อนทับควอนตัม หนึ่งในการทดลองที่มีชื่อเสียงที่สุดในฟิสิกส์ควอนตัมเรียกว่าการทดลองแมวของชโรดิงเงอร์ โดยเออร์วิน ชโรดิงเงอร์นั่นเอง เขาเป็นนักฟิสิกส์ชาวออสเตรียผู้บุกเบิกกลศาสตร์ควอนตัมและได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม จากงานของเขาที่วางรากฐานของควอนตัมเพื่อที่จะทำความเข้าใจพฤติกรรมของธรรมชาติในระดับอะตอม สมการที่นักฟิสิกส์คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือสมการของชโรดิงเงอร์ในทฤษฎีควอนตัมอนุภาคควอนตัมสามารถมีสถานะที่แตกต่างกันในเวลาเดียว และยุบตัวเป็นสถานะเดียวเมื่อมีการวัดสถานะของระบบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ชโรดิงเงอร์ได้คิดค้นการทดลองทางความคิดที่ถูกเรียกว่าการทดลองแมวของชโรดิงเงอร์ ที่แสดงให้เห็นปัญหาของการตีความของทฤษฎีควอนตัมเมื่อนำไปใช้กับวัตถุในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งกับสามัญสำนึก โดยนำเสนอแมวสมมุติที่อาจทั้งเป็นและตายในเวลาเดียวกันสถานะนี้เรียกว่าการซ้อนทับควอนตัม หนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟิสิกส์ที่เรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่เล็กที่สุดโต้ตอบกับสิ่งใหญ่ นั่นคือเมื่อกลศาสตร์ควอนตัมมาบรรจบกับโลกของเรา แมวของชโรดิงเงอร์เป็นการทดลองทางความคิดที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของระบบควอนตัมขนาดเล็ก ซึ่งเป็นสารกัมมันตภาพรังสี กับวัตถุขนาดใหญ่ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือแมวแมวถูกขังอยู่ในกล่องปิดที่มีสารกัมมันตภาพรังสี มีตัวนับที่วัดว่าอะตอมของสารกัมมันตภาพรังสีสลายตัวและปล่อยรังสีหรือไม่ หากตรวจพบรังสีขวดแก้วที่เต็มไปด้วยไฮโดรเจนไซยาไนด์ที่เป็นพิษในห้องจะถูกค้อนที่ติดอยู่กับเครื่องทุบจนแตก และทำให้แมวตายเพราะกล่องเต็มไปด้วยก๊าซพิษ หากไม่มีสารกัมมันตภาพรังสีสลายตัวก็จะไม่มีการแผ่รังสีใดๆ และแมวก็จะมีชีวิตอยู่ชโรดิงเงอร์กล่าวว่าหากคุณวางแมวและสิ่งที่สามารถฆ่าแมว หรืออะตอมของสารกัมมันตภาพรังสีลงในกล่องและปิดผนึก คุณจะไม่รู้ว่าแมวตายหรือมีชีวิตอยู่หรือไม่ จนกว่าคุณจะเปิดกล่องออก นั่นคือการวัดสถานะของระบบ กลศาสตร์ควอนตัมบอกว่าอนุภาคควอนตัมมีสถานะแปลกๆที่เรียกว่าการซ้อนทับควอนตัม เป็นไปได้ว่าระบบจะมีสถานะที่แตกต่างกันสองสถานะในเวลาเดียวกันหรือพูดอีกอย่างก็คืออะตอมของสารกัมมันตภาพรังสีมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะอยู่ในสถานะทั้งสลายตัวและยังไม่สลายตัวไปพร้อมๆกัน การตีความของทฤษฎีควอนตัมบอกเป็นนัยยะว่าแมวอาจจะมีชีวิตอยู่และตายไปในเวลาเดียวกัน อันเป็นผลมาจากชะตากรรมของมันเชื่อมโยงกับความน่าจะเป็นที่เหตุการณ์ระดับเล็กขนาดอะตอมที่อาจเกิดหรือไม่เกิดขึ้น ดังนั้นในระหว่างที่แมวอยู่ภายในกล่องที่ปิดผนึก แมวก็มีการซ้อนทับควอนตัมของสองสถานะเช่นเดียวกับอะตอม แมวก็จะทั้งตายและมีชีวิตอยู่พร้อมๆกันจนกว่ากล่องจะถูกเปิดออกและวัดสถานะของแมว แมวจะเปลี่ยนไปมีสถานะอย่างใดอย่างหนึ่งโดยฉับพลันในชั่วขณะที่ผู้สังเกตการเปิดกล่องออกดูเท่านั้น นั่นคือการซ้อนทับนี้จะยุบลงในสถานะเดียวเมื่อมีการสังเกตระบบ ชโรดิงเงอร์สร้างการทดลองในจินตนาการของเขากับแมว เพื่อแสดงให้เห็นว่าการตีความของทฤษฎีควอนตัมอย่างง่ายๆอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไร้สาระ ซึ่งไม่ตรงกับโลกแห่งความเป็นจริง เขาเขียนว่าไร้สาระอย่างยิ่ง ที่การซ้อนทับควอนตัมจะยุบลงเป็นสถานะเดียวเพียงเพราะเราเข้ามาดูมัน และการซ้อนทับควอนตัมจะไม่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อย่างแมว เพราะเป็นไปไม่ได้ที่สิ่งมีชีวิตจะมีชีวิตอยู่และตายไปในเวลาเดียวกัน ดังนั้นเขาให้เหตุผลว่าการตีความของทฤษฎีควอนตัมต้องมีข้อบกพร่องโดยเนื้อแท้ นักฟิสิกส์อีกคนที่มีความเชื่อคล้ายกับของชโรดิงเงอร์ก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ทั้งไอน์สไตน์และชโรดิงเงอร์นั้นเป็นเพื่อนและสหายร่วมรบกับความไม่แน่นอนของควอนตัม ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นแง่มุมที่ไร้สาระที่สุดของฟิสิกส์ควอนตัม ไอน์สไตน์ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่ว่าจักรวาลถูกควบคุมโดยความน่าจะเป็น ซึ่งเป็นแนวคิดพื้นฐานของทฤษฎีควอนตัม ไอน์สไตน์เคยพูดว่าพระเจ้าไม่ได้เล่นลูกเต๋ากับจักรวาล ไอน์สไตน์เชื่อในจักรวาลที่มีระเบียบและสามารถกำหนดได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆส่วนใหญ่เต็มใจที่จะยอมรับฟิสิกส์ควอนตัม เพราะเห็นด้วยกับผลการทดลอง อันที่จริงแล้วมันเป็นทฤษฎีที่ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นและอยู่ภายใต้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่เกือบทั้งหมด สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์คิดเกี่ยวกับการทดลองแมวของชโรดิงเงอร์นั้นก็คือการทำนายที่แปลกประหลาดของกลศาสตร์ควอนตัมและความเป็นไปได้ของจักรวาลคู่ขนาน ถ้าอะตอมอยู่ในตำแหน่งซ้อนทับ แมวก็สามารถดำรงอยู่ในการทับซ้อนระหว่างความเป็นและความตาย แต่ไม่ได้อยู่ในจักรวาลหรือมิติเดียวกัน มีจักรวาลคู่ขนานหรือโลกสองแห่ง เมื่อกล่องถูกเปิดออกในจักรวาลหนึ่งพบว่าแมวยังมีชีวิตอยู่ และในอีกจักรวาลหนึ่งแมวได้ตายไปแล้ว ซึ่งมันอาจจะขัดกับสามัญสำนึกที่จะยอมรับว่าแมวตัวหนึ่งยังมีชีวิตอยู่และทั้งตายไปแล้วได้พร้อมกัน ทว่าความเข้าใจเกี่ยวกับแมวของชโรดิงเงอร์นั้นจำเป็นต่อการเข้าใจจักรวาลคู่ขนาน ความเป็นจริงหลายมิติหรือการตีความถึงคำว่าหลายโลก แม้ว่าการมีอยู่ของจักรวาลคู่ขนานจะเป็นไปได้ในทางทฤษฎี แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานใดๆมายืนยันแนวคิดนี้ อย่างไรก็ตามแนวคิดของชโรดิงเงอร์เกี่ยวกับสถานะซ้อนทับของแมวนั้นก็เป็นความหวังอย่างหนึ่งของนักฟิสิกส์ ว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นคุณสมบัตินี้ของควอนตัมในระดับใหญ่ๆ ฟิสิกส์ควอนตัมถือได้ว่าเป็นสนามที่โดดเด่นที่สุดในวิชาฟิสิกส์ในการอธิบายโลกในระดับอะตอมและอนุภาคย่อยของอะตอม บางทีความลึกลับที่โด่งดังที่สุดคือความจริงที่ว่าผลลัพธ์ของการทดลองควอนตัมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราเลือกที่จะวัดคุณสมบัติของอนุภาคอย่างไร จากมุมมองทางฟิสิกส์ จักรวาลคู่ขนานเป็นหนึ่งในแนวคิดที่น่าสนใจ ซึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ น่าสนใจแต่ยากต่อการทดสอบ เกิดขึ้นครั้งแรกในบริบทของฟิสิกส์ควอนตัม ในโลกของฟิสิกส์ควอนตัมอนุภาคขนาดเล็กที่สุดไม่เป็นไปตามกฎปกติ บางครั้งอนุภาคก็ทำหน้าที่เหมือนคลื่น บางครั้งก็ดูเหมือนว่าจะมีอยู่ในสองแห่งพร้อมกัน และบางครั้งคุณก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกมันอยู่ที่ไหน นักฟิสิกส์หลายคนเชื่อว่าเราอยู่ในจักรวาลที่มีโลกมากมายขนานกัน ทุกเหตุการณ์ควอนตัมจะนำไปสู่การแตกแยกหรือแตกแขนงของโลกที่แยกจากกัน ซึ่งมีสถานะตรงกันข้ามอย่างน้อยหนึ่งสถานะในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจักรวาล นี่เป็นแนวคิดของทฤษฎีหลายโลกที่ดึงดูดใจคนส่วนใหญ่ได้ เมื่อคุณเดินไปตามถนน คุณเลี้ยวซ้ายในจักรวาลนี้ แต่ในอีกจักรวาลคู่ขนานคุณจะเลี้ยวขวา ทฤษฎีหลายโลกหรือการตีความหลายโลกเป็นทฤษฎีหนึ่งในฟิสิกส์ควอนตัมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นักศึกษาหนุ่มจากมหาวิทยาลัยพรินสตันชื่อว่าฮิวจ์ เอเวอเรตต์ได้เสนอสมมติฐานว่ามีหลายโลกที่ดำรงอยู่คู่ขนานกันในพื้นที่และเวลาเดียวกันกับโลกของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกครั้งที่ทำการทดลองควอนตัม จักรวาลจะแยกออกเป็นสองจักรวาลที่แตกต่างกัน เพื่อรองรับผลลัพธ์ที่เป็นไปได้แต่ละอย่าง ดังนั้นเราจึงสามารถสันนิษฐานได้ว่ามีความเป็นไปได้ที่เหตุการณ์หนึ่งกำลังเกิดขึ้นในจักรวาลหนึ่ง และอีกเหตุการณ์ที่แตกต่างกันเกิดขึ้นในอีกจักรวาลหนึ่ง แต่เนื่องจากเราไม่สามารถสังเกตเหตุการณ์ได้มากกว่าหนึ่งเหตุการณ์ในไทม์ไลน์เดียว เราจะรับรู้เพียงโลกด้วยผลลัพธ์ที่เราได้เห็น เราจึงไม่เคยเห็นความเป็นไปได้อื่นๆ เหมือนเส้นขนานสองเส้นที่ไม่เคยมาบรรจบกัน เอเวอเรตต์ไม่เชื่อว่าการวัดสถานะของระบบจะทำให้การซ้อนทับควอนตัมจะยุบลงเป็นสถานะเดียว ซึ่งเป็นปริศนาหนึ่งของกลศาสตร์ควอนตัม แต่เขากลับโต้แย้งว่าการวัดคุณสมบัติควอนตัมในแต่ละครั้งจะนำไปสู่การแตกแยกหรือแตกแขนงของจักรวาล กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือจักรวาลสร้างสำเนาของตัวเองเพื่อรองรับความเป็นไปได้ในทั้งหมด และสิ่งที่ซ้ำกันเหล่านี้จะดำเนินการอย่างอิสระ ตัวอย่างเช่นหากทฤษฎีควอนตัมระบุว่าแสงหรือโฟตอนและสสารแสดงพฤติกรรมของทั้งคลื่นและอนุภาค ทุกครั้งที่มีการวัดโฟตอน ทฤษฎีหลายโลกสรุปว่าต้องมีจักรวาลสองแห่ง นักวิทยาศาสตร์ในจักรวาลหนึ่งจะวิเคราะห์โฟตอนในรูปของคลื่น และนักวิทยาศาสตร์คนเดียวกันในอีกจักรวาลหนึ่งจะวิเคราะห์โฟตอนในรูปของอนุภาค แต่ละจักรวาลเหล่านี้นำเสนอความเป็นจริงที่ไม่เหมือนใครและเป็นอิสระ จักรวาลจึงแยกออกเป็นจักรวาลจำนวนไม่สิ้นสุดอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ควอนตัม ทำให้เกิดจักรวาลคู่ขนานที่แตกต่างกันเป็นจำนวนอนันต์ จักรวาลคู่ขนานเหล่านี้มีกฎทางฟิสิกส์เหมือนกับจักรวาลที่เราอยู่ทุกประการ แต่อาจจะอยู่ในสถานะที่ต่างกัน และจักรวาลคู่ขนานเหล่านี้ไม่สามารถจะติดต่อกันได้ ทฤษฎีหลายโลกของเอเวอเรตต์ซึ่งเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ปีก่อนที่ชโรดิงเงอร์จะเสียชีวิต ทั้งสองเชื่อเหมือนกันว่าการซ้อนทับควอนตัมจะไม่ยุบลงเป็นสถานะเดียวเมื่อทำการวัดสถานะของระบบ ตามความคิดของเอเวอเรตต์หมายความว่าเมื่อเราเปิดกล่องเพื่อดูแมว ตัวเราเองก็เข้าไปพัวพันกับระบบ เวอร์ชันหนึ่งของเราในจักรวาลนี้อาจเห็นแมวมีชีวิต ในขณะที่เราในเวอร์ชันอื่นๆในจักรวาลคู่ขนานบางแห่งอาจเห็นแมวที่ตายแล้ว การซ้อนทับควอนตัมคือความสามารถของระบบควอนตัมที่จะอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันจนกว่าจะมีการวัด ทฤษฎีหลายโลกระบุว่าถ้าอิเล็กตรอนสามารถอยู่ในตำแหน่งซ้อนทับได้ คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน ดังนั้นหากอิเล็กตรอนสามารถอยู่สองแห่งพร้อมกันได้ แสดงว่าจักรวาลได้แยกออกเป็นสองจักรวาล ทฤษฎีหลายโลกทำนายการก่อตัวของจักรวาลคู่ขนานที่แตกต่างกัน อันเป็นผลมาจากการวัดคุณสมบัติของระบบควอนตัม โลกคู่ขนานไม่ใช่การเดินทางข้ามเวลาที่คุณสามารถย้อนเวลากลับไปและเปลี่ยนแปลงได้ ตามชื่อของมัน จักรวาลอื่นกำลังวิ่งคู่ขนานกันในเวลาเดียวกันกับเรา คุณไม่สามารถกระโดดข้ามเวลาหรือมีคนกระโดดข้ามเวลาและบอกคุณได้ว่าลอตเตอรี่ในสัปดาห์หน้าจะออกเลขอะไร หากทฤษฎีนี้เป็นจริงแสดงว่ามีคุณสำเนาอื่นๆของคุณที่ไม่มีที่สิ้นสุดในจักรวาลคู่ขนานที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่สร้างขึ้นทุกครั้งที่มีการวัดคุณสมบัติควอนตัม สำเนาเหล่านี้มีลักษณะใบหน้าและร่างกายเหมือนกัน แต่อาจมีบุคลิกที่ต่างกัน เนื่องจากแต่ละคนได้รับผลลัพธ์ที่แยกจากกัน คนหนึ่งอาจก้าวร้าวและอีกคนอาจเฉยเมย หรืออาจมีการกระทำในทางตรงกันข้ามกัน แนวคิดนี้ฟังดูเหมือนบางอย่างจากภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์ แต่ก็มีนักฟิสิกส์จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆยอมรับแนวคิดนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว